จะมาถึงอันที่สามในขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการ สรุปนะครับการใช้ตัว Regenerative Burner กับน้ำมันเตา ที่ผมเมื่อกี้บอกว่าตรงนี้ ควรจะพัฒนาเองได้ก็เพราะว่าในโรงงานที่ในขณะนี้ทำการทดลองตรงนี้เขาก็จะมีประสบการณ์อะไรบางอย่างในการติดตั้งนะครับ เพราะว่าบางส่วนเขาติดตั้งเองครับนำมาติดตั้งเองก็จะมีประสบการณ์ในการตั้งแต่ตอนที่ set up ตัวอุปกรณ์ตรงนี้ขึ้นมา เมื่อรวมกับบริษัทที่เมื่อกี้พูดถึงอ่ะเขาเคยมาคุยกับผมเหมือนกันทางทีมของเราเขาก็รู้ว่าเราศึกษาเรื่องนี้อยู่ เขาว่าเขาก็ทำได้แต่ว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนเป็นเรื่องหนึ่งถ้าเขาสามารถมาร่วมกันได้นะ มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วราคามันจะถูกลง แล้วก็เงินไม่รั่วไหลไม่งั้นตอนนี้รั่วไหลหมดพอเรามานึกดูแล้วประหยัดได้เท่าไหร่กลายเป็นค่าตัว regenerative burner เวลาคืนทุนเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีอะไรเงี้ยนะเพราะระบบมันแพงครับนะ แต่ผมจะเอา ตัวอย่าง หน้านี้เวลาใกล้หมดหรือเปล่า <laughs> ไปดูตัวนั่นนะ ตัว heat storage element นิดหนึ่ง ดั้งเดิมเลยก็จะเป็นเนี่ย ตัว ที่เป็นลูกบอลนะครับเซรามิกบอลตัวนี้ แต่คือทนอุณหภูมิได้สูง พื้นที่สิ่งที่เราดูคือพื้นที่ผิว ต่อหน่วย พื้นที่พื้นที่ผิวต่อหน่วยปริมาตรโดยรวมเนี่ยอยู่ในระดับปานกลาง สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรต่อลูกบาศก์ตารางเมตรนะครับ ก็ก็โอเคใช้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาเขาก็พัฒนาเป็นเนี่ยเป็นที่เขาเรียกว่า honeycomb honeycomb เซรามิก honeycomb ก็เป็นก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ความจริงที่ให้ดูรูปอันแรกเลยอ่ะที่บอกว่าเป็นในโรง ถลุงโลหะนั่นนะครับที่เป็นโครงสร้างใหญ่เลยเอาอิฐมาก่อก็จะความจริงจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แต่ขนาดมันต่างกันเยอะเลยฮะถ้าถ้าดูขนาดของมันที่ปรากฏในที่นี้นะ ความหนาของเซรามิกอันนี้ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรเองครับ แล้วช่องตรงนี้ สามจุดห้า มิลลิเมตร เพราะพื้นที่ผิวในกรณีนี้เทียบแล้วเนี่ยสูงกว่าในกรณีเมื่อกี้มา เพราะการสลับการทำงานเนี่ยจะสลับได้ถี่ขึ้น ประสิทธิผลในการให้ในการถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันจะดีกว่ากับเมื่อกรณีเมื่อกี้ แต่แน่นอน มันบอบบางครับ นะพวกเนี้ยถ้าถ้ามีแรงถ้า ถูกแรงกระแทกอะไรถ้าเสียหายการเปลี่ยนมันจะยากกว่า ceramic ball ceramic ball นี่เปลี่ยนได้เลยทำความสะอาดง่ายนะฮะมันก็จะมีข้อดีข้อเสียอย่างนั้น อันที่สามที่อยากจะให้ดูนะครับ ที่รูปเดียวกับอันนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ นี่ครับ เป็นสเตนเลส เป็นสเตนเลสอัดกันแบบนี้เลยฮะอันนี้เป็นขนาดของวง ที่เขาใช้ ที่เราไปดูมานะ เนี่ยสเตนเลสนี่ความหนา หกสิบ ไมครอนนะครับระยะห่างตัวนี้ ห้า มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงที่ สองจุดห้า มิลลิเมตรคือมันยิ่งบางกว่าไปอีกเพราะฉะนั้น ความสามารถในการถ่ายเทความร้อนจะยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับคือพื้นที่ผิวพูดง่ายว่าพื้นที่ผิว ต่อปริมาตรของมันเนี่ยจะยิ่งสูงกว่าในกรณีเมื่อกี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายเทความร้อนมันจะไปรวดเร็วมากการสลับเมื่อกี้ถึงว่าเทียบเข้าไปแล้วนะครับเทียบเข้าไปแล้วนี่เวลาสลับ ดูจากช่วงเวลาที่มันหมุนไปอยู่ในช่องร้อนแล้วกลับมาที่ช่องเย็นไปช่องร้อนเทียบเท่ากับการสลับในประมาณ แปดถึงสิบ วินาที นะ เพราะฉะนั้นความสามารถในการถ่ายเทความร้อนมันจะมันจะสูงแต่ก็จะมีข้อจำกัดเมื่อทำงานเมื่อมันสร้างจากสเตนเลสอาจจะเกรดสูงสักหน่อยแต่ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องอุณหภูมิ โดยทั่วไปจำกัดไว้ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน องศานะครับ เดี๋ยว กลับมาที่เดิมเรา คืออันนี้เป็น ตัวอย่างในการที่เราไปทำงาน ร่วมกับทางโรงงานแล้วก็อาจจะช่วยกันคิดดูว่าเอ๊ะมันจะช่วยปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างไรคือ การที่ได้มีโอกาสมาคุยกันมันดีมันเป็น interactive โดยตรงเราเสนอแนะไปงั้นโอ้เป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้น่าจะเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ ตัวอย่างที่ที่ดูอันนี้ เป็น โรงงานที่ทำ อุปกรณ์ท่อน้ำ ทุกชนิดนะครับอาจเป็นวาล์วเป็นประตูน้ำขนาดใหญ่อันนี้ไม่ใช่ขนาดเล็กนะครับขนาดใหญ่ซึ่งในขั้นตอนการผลิตที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยเป็นการอบชิ้นงานเพื่อเป่าเพื่อพ่นสีนะครับเคลือบสี นะก็ต้องมีการให้ความร้อนในตู้อบที่หนึ่ง แล้วก็ปล่อยให้เย็นลงให้ความร้อนในตู้อบที่สองอุณหภูมิที่สามร้อยห้าสิบอุณหภูมิที่สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ปล่อยไว้แล้วก็มาพ่นโอเคอันนี้เป็น สิ่งที่เขา ทำอยู่ปัจจุบันนี้ นะครับ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอันที่สองเนี่ยจริงๆเอาไว้ทำอะไรกันที่ปล่อยให้เย็นแล้วก็พ่นก็มี นะ น่าจะสิ้นเปลืองพลังงานหรือเปล่าเดี๋ยวเราเราเราจะกลับมารูปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่ดูรายละเอียดนะ ก็ได้ได้ฟังมาว่าอย่างนี้คือเดี๋ยวนะคืออุณหภูมิเขาตรงนี้รักษาไว้ที่สองร้อยห้าสิบ ออกมาอาจจะเย็นลงอีกนิดหน่อยแล้วก็พ่นครับนี่เป็นบูธพ่นสีนะครับ paint booth นะพ่นสี เขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆเขาเคยใช้แบบนี้เหมือนกัน ก็อบทีเดียวไปเลยนะครับแล้วก็ ปล่อยให้เย็นลงถึงจุดที่เขาคิดว่าอุณหภูมิผิวได้แล้วเขาก็พ่นสีพอก็มันเกิดฟองอากาศ นะ คำว่าฟองอากาศมันก็อาจจะเป็นฟองของ solvent อะไรอย่างนี้นะครับอุณหภูมิสูงก็อาจจะ ก็อาจจะทำให้ มันกลายเป็นไอนะครับมันระเหยกลายเป็นไอถ้าสูงเกินจุดหนึ่งเพราะมันจะก็จะมี จุดเดือดของมันของ solvent แต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ไม่ได้วิธีนี้ใช้ไม่ได้ ซึ่งเมื่อลองคิดคิดดูนะครับ ก็ก็ช่วยกันวิเคราะห์ ว่าตอนที่อบขึ้นไปเนี่ย คืออุณหภูมิชิ้นงานเนี่ยมันไม่ถ้าเราวัดที่ผิวมันเป็นค่าหนึ่งข้างในมันจะเป็นค่าหนึ่งมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าตอนที่อบออกมานี่ใหม่ๆเนี่ยผิวอาจจะสามร้อยห้าสิบแต่ข้างในสามร้อยสามสิบนี่ตัวเลขสมมุตินะ พอทิ้งไว้สักหน่อยนึงข้างนอกจะเย็นลงเร็วข้างในก็จะเย็นช้า curve จะกลายเป็นอย่างนี้ ทิ้งไปสักหน่อยนึงผิวได้สองร้อยห้าสิบข้างในจะยังเป็นสองร้อยเก้าสิบ เขาคิดว่าสองร้อยห้าสิบใช้ได้แล้วก็มาพ่นเข้าไป แต่เวลาพ่นเข้าไปแล้วเนี่ยความร้อนข้างในถ่ายเทออกมาจากสองร้อยห้าสิบอาจจะกลายเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ solvent อาจจะกลายเป็นไอก็ได้ นั่นฟองอากาศที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะด้วยสาเหตุนี้นะครับอันนี้ ทีนี้มาดูว่าวิธีของเขาแล้วแล้ววิธีที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันมันใช้ได้ก็เพราะว่า นี่อบขึ้นไปสมมติได้อุณหภูมิประมาณนี้ใช่ไหมปล่อยให้เย็นลงเย็นลงนี่ curve ผิวจะอุณหภูมิต่ำลงข้างในจะยังสูงอยู่นะครับ อาจจะยังสูงอยู่ ตัวเลขนี้อาจจะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่น่าจะสูงกว่านี้นะ นะตรงนี้ตัวเลขนี้อาจจะสูงกว่านี้หน่อยนึงอาจจะคงไม่เย็นลงถึงขนาดนี้ละ นะครับ ก็ เสร็จแล้ว ดึงขึ้นไปอีกครับคือเนื่องจากว่าในช่วงจังหวะที่เข้าตรงนี้อุณหภูมิตรงกลางมันสูงตรงริมมันต่ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเข้าเตาอบครั้งที่สองเนี่ยก็ดึงอุณหภูมิผิวขึ้นให้ได้ขนาดที่ต้องการโดยที่อุณหภูมิตรงกลางนี้มันไม่สูงมากเกินไปเพราะฉะนั้นเขาสามารถพ่นได้โดยที่อุณหภูมิก็อาจจะไม่เกิน กว่าค่าไอ้จุดเดือดของตัว solvent อันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ ก็เสนอแนะเขาอย่างนี้ครับ ให้เขาไปลองความจริงจะศึกษาให้เขาเหมือนกันแต่พอดี ด้วยเหตุบางประการก็เอาอย่างนี้ครับบอกว่าเอาละนี่เป็น ห้องที่หนึ่งนะครับเตาอบที่หนึ่งอบได้เหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นลงหน่อยนึงจะเอาพัดลมเป่าด้วยก็ได้พัดลมเป่าก็เพื่อล่นระยะทางครับ เราเข้าเตาอบที่สองนะอันที่สองนี่แค่เป็นตู้อบ มีหุ้มฉนวนดีเรียบร้อยเอาไอเสียจากนี้มาคืออบเพื่อให้ความร้อนจากข้างในมันกระจายออกมานะให้มันสม่ำเสมออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วให้อุณหภูมิข้างในกับข้างนอกเนี่ยมันไม่ต่างกันมากแล้วก็พ่น นะแต่พอดีว่าโรงงานนี้ เห็นเขาบอกว่าเขามีความร่วมมือกับ มี นิสิต